เพื่ออนาคตประเทศไทยนะฮะจัดขึ้นที่โรงยิมเนเซียม 2 สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี
อืม
ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
อืม
นะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปที่สถานีโทรทัศน์ของพวกเสื้อแดงเขา
ครับ
นะฮะ
ถ่ายทอดสดเลย
และ ถ่ายทอดสดเลย
โอ้
นะฮะแล้วช่วงหนึ่งของการ จัดเวทีครั้งนี้ก็มีคนนี้ฮะ ปลอดประสบสุรสวดีรองนายกรัฐมนตรีขึ้นไปพูดด้วยนะฮะ
อืม
ก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังบางช่วงบางตอนที่ปลอดประสบพูดนะฮะโดยเฉพาะกลุ่ม NGO ที่ปลอดประสบเคยไป กล่าวหาหรือไปว่าคนกลุ่มนี้ว่าเป็นขยะ
ครับ
ก็อยากจะให้ท่านลองฟังดู
ให้คนภูเก็ตฟังด้วย
นะ ในบางช่วงคนภูเก็ตก็ควรจะฟังด้วยเอาลองฟังดูนะฮะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับว่าช่วงที่ประชุมน้ำ มีไอ้พวกบ้าบอคอแตกอะไรจะมาประท้วงนะครับแล้วท่านทั้งหลายก็จัดคณะไปเก็บขยะนะครับมันก็โกรธผมนะว่าผมไปด่ามันว่าขยะ ที่จริงอย่างน้อยไปนะ ในใจนะในใจนะ ในใจเนี่ย ผมอยากจะด่าไอ้เหี้ยเลยทำไป แต่ผมไม่ได้ด่านะฮะเพราะว่ากลัวเขาฟ้องนะครับ พี่น้องครับผมมีสองเรื่องนะที่จะคุยกับท่าน เรื่องแรกเรื่องเชียงใหม่ก่อนนะครับ สมัย ที่ปฏิวัติ รัฐบาลปฏิวัติ ก็จะยุบไนท์ซาฟารี พอถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์เข้ามา ก็จะยุบไนท์ซาฟารี ถามว่ายุบทำไม มันเกลียดคนสร้างไนท์ซาฟารี มันเกลียดท่านนายกทักษิณ แล้วมันก็เกลียดขี้หน้าผม แต่ผมก็ไม่แคร์เพราะกูก็ไม่ชอบหน้ามึงเหมือนกันล่ะ ไม่เห็นมีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาไม่ชอบก็ไม่ชอบ ด่ามากูก็ด่าด้วย ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ไนท์ซาฟารีกลับมาอยู่กับพวกเราแล้วกลับมาอยู่กับผมนี่แหละมาอยู่ภายใต้ชื่อใหม่ที่เรียกว่าพิงคนคร มีศูนย์ประชุม ตอนนั้น ท่านนายกสมชายเป็นคนสร้างท่านนายกทักษิณกับผมเนี่ยมาเลือกที่ สมัยอภิสิทธิ์ ก็บอกว่าเชียงใหม่เนี่ยมันไม่เข้าท่า จะไปสร้างที่ภูเก็ต แต่เราก็สร้างที่เชียงใหม่จนสำเร็จ มันก็ทวงให้เราไปสร้างที่ภูเก็ตก็ยังไม่สร้างให้จะมีปัญหาไหมล่ะ วันหน้าจะสร้างแน่นอน เมื่อภูเก็ต เห็นความดีของพวกเรา แล้ว เลือกคนของเราวันนั้นผมจะไปทำให้วันนี้ไม่มีอารมณ์จะทำ ก่อนอื่น
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะว่าคนระดับรองนายกรัฐมนตรีจะพูดจาแล้ว มันจุดชนวนอะ
ใช่ใช่
จุดชนวนทั้งต่อ NGO นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปว่าเขาขยะอันนั้นก็ร้อนแรงแล้ว
ครับ ครับ
อืม
อันนี้แบบโอ้โหพูดหยาบเลยอะ
ใช่
อืม
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือพูดเหมือนอย่างที่ อดีตนายกเคยพูดจังหวัดไหนเลือกเราเราก็จะเอางบให้กับจังหวัดนั้นก่อน
ครับ
อืม
จังหวัดไหนไม่เลือกเราเราก็ให้รอ
อืม
อืม
นี่ก็เหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
คนภูเก็ตนะฮะอีกหน่อยจะทำให้ถ้าเลือกคนของเรา
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์
นี่
บรรยากาศการพูด ในกลุ่มที่มีคนเฮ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 แบบนี้ต้องระวัง
ครับ
ใช่
ในอดีตนั้นคุณก่อแก้วก็เคยพูดแบบนี้แหละพูดที่เชียงใหม่นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปพูดถึงเอารูปของคนไทยที่ศรัทธาที่รักในลง
ครับ
อืม
แล้วก็มีพูดไปก็เฮเฮเฮเนี่ยฮะ
อืม
คนพูดก็แบบเคลิ้มเลย
อืม
ใช่
ใช่ไหมยิ่งพูดคนยิ่งเฮก็เลยยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งแรงยิ่งแรงใช่ไหม
ครับ
อืม
โอ้โหแต่คุณปลอดประสบเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โหพูดแบบนี้นี่ ไม่ควรอย่างยิ่ง
อืม
ใช่ครับ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นการออกอากาศสด นะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเขาเอาคลิปภาพเนี่ยไปลงดูย้อนหลังได้
อืม
ดูย้อนไปย้อนมาแล้วก็มันแก้อะไรไม่ได้อะ
อืม
พูดไปแล้ว
แรงนะฮะ
อืม
แรงมากนะ
คือถึงจะไม่มีการถ่ายทอดสดก็ไม่ควรจะพูดนะ
ครับ
อืม
ถ้าพูดกันนะให้คนฟังสัก30 20 10 คนฟังก็ไม่ควรจะพูด
ใช่
อืม
โอ้โหพูดแบบนี้นี่ฟังแล้วแบบโอ้โหตกใจนะ
ใช่ฮะแล้วมันเสียนะ
เสียนะเสียเลยฮะคุณปลอดประสบเป็นผู้ใหญ่นะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะ
เสีย ใช่ครับ
รองจากนายกยิ่งลักษณ์นะ โอ้โห เราพูดแบบนี้บ้านเมืองจะปลองดองได้ยังไง แล้วคนภูเก็ตเขาฟังแล้วจะรู้สึกยังไงใช่ไหมฮะ
ว่าทุกวันนี้เขาไม่มีศูนย์ประชุมเพราะคนภูเก็ตไม่ได้เลือกคนของพรรคเพื่อไทยแค่นี้น่ะเหรอ
โอ้โห
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะฮะ